วันนี้ก็อยู่คลิปนี้อยู่ในที่ SimCity นะฮะ โอ้โห ไม่ได้ทำมาเป็นเดือนนะครับ <coughs> อ่ะ เล่นหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นวงล้อกัน แต่ไม่รู้ว่าวงล้ออะไรนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือวงล้อนะครับ โอเค ไม่ต้องพูดมากฮะ ไปครับ โอเคครับมาดูวงล้อกันหน่อยนะฮะ อัตราก็ เยอะอยู่นะครับ ส่วน เนี่ย ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะครับ หมุนเลยไหม หมุนเลยก็10 ครั้ง ผมเลือก10 ครั้งนะ ทองครับ ทอง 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 ทองครับผม โอ้โห สุดยอดนะครับ โอเค หมุนไปอีก ทอง เงิน ทอง เงิน ทองครับ ทองครับ ทอง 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 ไม่ใช่พนันนะครับ บอกก่อนนะครับว่า มันก็คือเกมยังไงเกมมันก็คือเกมนะครับ โอเค หมุนไปเรื่อยๆฮะ อย่าไปกลัวครับ เยอะ รวยรวยรวยครับผม <laughs> ได้กุญแจ หมุนอีกครับผม โอ้โห อีกกี่ชาติจะเสร็จเนี่ยฮะ กุญแจอีกแล้วนะครับ อีกครับผม หมุนไปเรื่อยๆ มันเป็นวงล้อนำโชคนะครับเอาสุดท้ายครับ ก็จัดหน่อย อุ้ยปุ่ม เงิน ทอง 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 เฮ้ย โอ้โห แพลตินัม เฮ้ย เกมไม่หลุด โอเค หมดแล้ว โอ้โห เกือบหมื่นเลยนะ นะครับ ถ้าถามว่าใช้อะไรได้บ้าง กิจกรรมก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ นี่ ทองล้วนๆเนี่ย นะครับ ถามว่าแลกอะไรได้ เกาะก็ไม่นะครับ ขยายเหรอ ก็ไม่รู้นะครับ โห เล่นหนักเลยนะครับ บอกก่อนนะ ขยายก็ แป๊บหนึ่งนะครับ ถ่ายประมาณ10 นาทีครับผม โอ้โห โอเคเดี๋ยวมาครับ ในนี้ก็หาได้จากอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นในนี้นะ เนี่ย ก็หาได้จากที่นี่ที่นี่ที่เดียวนะ Battle Pass มันก็มีนะครับแต่ว่ามันอาจจะยากหน่อยนะครับ มีรีสอร์ทด้วย หมด7วันนะครับนับตั้งแต่วันนี้นะ นี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่10นะครับ ใช่วันพุธวันที่10
Jemima.
รำคาญ <chuckles> มันรำคาญตลอดนะครับ โอ้ได้เห็นเลยนะครับ ไฟด้วยรถไฟนะครับรถไฟไปบ้านไม่ใช่นะ โทษครับ โอเค มีอะไรให้ทำไหมก็โรงงานก็ตามใจครับ ไอ้เรื่องขยายเมืองเนี่ยก็ อยากอยู่นะ แต่ว่า ไม่ค่อยจะไปไหวนะครับผม <chuckles> ไปไม่ไหวใช่ครับ เก็บเหรียญเหรอ เอาไงอ่ะ แป๊บหนึ่ง อัปเกรด มันมีของก็ขาย ในคลังก็ ของก็โอ้โหของเนี่ยเยอะมากนะ รวยล้นฟ้าเลยนะครับ <chuckles> นี่เรียกว่ารวยล้นฟ้าเลยนะครับบอกก่อนนะครับผม ต้องการอีกอ่ะ ลองแลกดูดีกว่า นี่ครับ แลกนี้ได้นะ ไอ้สิ่งก่อสร้างก็อยากเอาอยู่นะแต่ว่าอย่าพึ่งครับผม เอาขยาย ขยายก็ดีเลย ทำแบบนี้จะเปลืองของไหม ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอเคไอเทมก็ <chuckles> โอเคตำรวจก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ challenge นะครับ นี่ก็โหวต เอ๊ะ 3 โมงแล้วเหรอ อ้าว 3 โมงแล้วนะครับ โอเค 3 โมงแล้ว น่าจะเปิดโหวตกันหมดนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ดูซิว่าโหวตกันหน่อยนะครับว่า ซ้ายกับขวานี่อันไหนสวยสุด ซ้ายสวยสุด <laughs> ซ้ายเนี่ยสวยนะครับ ซ้ายหรือขวา ขวาครับ ซ้ายหรือขวา เอาขวานะครับ ซ้ายหรือขวาดี ขวาดีกว่า โอเค เฮ้ย ขวาเหมือนกัน โอเค ขวา เรียบร้อย ได้อะไร วู้ เราโหวตได้ทุกทางนะ ก็คุณแล้วนะครับ ขอปล่อยรถไฟหน่อย โอเค ยังไม่มานะครับ โอ้โห ที่จริงเราก็ หาเหรียญได้นะ หมายถึงหาเงินนั่นแหละ ใช่ครับผม เนี่ย เอาเหรียญดีกว่า เนี่ย สูงสุดคือ3นะฮะ โอเค แต่ถ้ามันหมดเวลาปุ๊บ เสียดายนะครับ ไอ ของอ่ะจะเสียฟรีไปด้วยนะครับ ต้องระวังให้ดีครับผม นี่วงล้อนะครับที่เห็นอยู่นี้นะ อันนี้ไม่ใช่พนันนะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับ เอ๊ะมันต้อง ขนาดนี้เล่นไปเล่นมา ดูดิ เมืองผมก็กลายเป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอ้ไม่อยากก็อยากให้มันกลายเป็นอำนาจเนาะ ผมก็อยากจะทำนะครับ ก็ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้บ่อยมากนะ เอาจริงๆนะครับ 3 โมงแล้วนะป๋า
แล้วทำไม เรื่อง4-5 โมง
โอเคครับไม่มีอะไรครับผม มันต้องเฮ้ยต่อไปก็ ปลูกต้นไม้ มีเหรอ เลือกกันที่เนี่ยมันจะเป็นรูป ริมน้ำนะครับ เนี่ยของก็ ไม่ได้หาเยอะนะครับ ก็ไม่ค่อยจะเยอะเลยนะครับบอกก่อน เนี่ย เลื่อนไปเลื่อนมาก็ ของก็มันติดค้างอยู่ข้างในแหละนะครับ สวน มันจะเป็นไอคอนรูปต้นไม้นะ อันนี้ ก็ถามว่า อันนี้สวนนะ อีเวนต์เนี่ยสุดยอดไปเลยครับผม ก็ สิ่งก่อสร้างก็มันก็มีให้เลือกนะครับ แลนด์มาร์ค แวะหน่อยครับผม นี่ไงแลนด์มาร์คนะครับ นี่แลนด์มาร์คอยู่นี่ นี่ประตูนะครับ ที่จริงอยากได้อันนี้มากเลยนะครับสำหรับ10นี่ก็60นี่ก็60นะครับ ถามว่าแพงไหมก็แพงนะ หรือว่ามีอ๋อมีแล้ว เนี่ยครับมีแล้วนะครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวฮะรวยนะครับ ย้ำนะครับว่ารวยครับผม ว่าต่อไปก็จะเป็นอะไรบ้างก็ ตามกันต่อนะครับผม โอ้เก็บยากนะไอ้กุญแจแพลตินัมนั่นน่ะ กุญแจแพลตินัมนี่แพงจริงนะครับพอก่อนเลยนะ โอ้บ่าย 3 โมงก็ เอาเรื่องอยู่นะ ขอดูใบพัดหน่อยนี่ ฟิชชั่นนะอันนี้คือฟิชชั่นนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นใบพัดเมื่อก่อนเนี่ยมันจะหมุนเร็วนะครับแต่ว่าหมุนช้าจริงนะครับเวอร์ชันใหม่ ก็ถามว่า ชอบไหมก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่รู้นะครับผมก็ ไม่แน่ใจนะครับ เอาละครับก็ ของกำลังมาแล้วนะครับเป็นแผ่นไม้นะครับ รอขยาย เลยนะครับ ส่วนเราอยู่อันดับ2นะครับไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยว ทำไมไม่เก็บอ่ะ เก็บสักที หลีแตงโม โอเคครับเกียร์ขึ้นนะครับผม กดเลย ข้างบนจะเป็นของฟรีนะครับข้างบนฟรี ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเห็นก็คือพรีเมียมนะครับ นี่ไม่ต้องสงสัยนะครับผม นี่โรงงานก็โอ้โหทำง่ายมาก เนี่ย ก็เอาเนี่ย ไอ้สติลนั่นน่ะก็เหล็กนี่แหละนะครับ โอเคครับปิดท้ายก็ขยายเลยครับผม นี่ครับไม่ต้องรอเลย สบายแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม โอเคดูฝั่งนี้ต้องใช้10เลยเหรอนี่ก็10นะครับผมอันนี้11นะครับ ไอ้ที่หนักที่สุดก็ไม่ใช่ นี่13เฮ้ยอันไหนหนักสุดเอ่ย2ไอ้นี้หนักสุดนะครับ โอเค สุดท้ายก็ โอเคผมก็จบแล้วกันเนาะ ก็ไม่อยากเล่นนานๆนะครับ มันเสียเวลาครับผมโอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ผมต้องขอหนีไปก่อนนะฮะ ก็ต้องลาไปก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันต่อไปครับผม คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ